Kitchen Teller เรื่องเล่าจากห้องครัวพบกับผมเชฟจารึกนะครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคในการ ปรุงรส อกไก่ จริงๆใช้ได้กับโปรตีนหรือเนื้อสัตว์แทบจะทุกชนิดเลยนะครับ ในกลุ่มอาหารตะวันตกหรืออาหารฝรั่งเวลาที่เราจะทำอาหารส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็คือการโรยเกลือพริกไทยนะครับแล้วก็นำไปทอดไม่ว่าจะเป็นสเต็กหรือว่าเป็นอกไก่หรือว่าเป็นโปรตีนชนิดอื่นนะครับเทคนิคอันหนึ่งซึ่งทำให้อาหารจานนั้นโปรตีนชนิดนั้น มีความเข้าเนื้อมีรสชาติที่ดีผมใช้อกไก่เอาไปบลายครับบลายเป็นเทคนิคการ เอาอกไก่ไปแช่ในน้ำเกลือทีนี้ปริมาณน้ำปริมาณของเกลือกับน้ำเกลือน้ำที่ถูกแช่เนี่ยครับขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราจะแช่เช่นเราต้องการ แช่ข้ามคืนเราก็ลดปริมาณเกลือลงนิดหน่อยนะครับผมใช้อัตราส่วนสองช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับสำหรับการแช่เนื้อโปรตีนประมาณหนึ่งกิโลข้ามคืนนะครับ เอ่อเกลือจะแทรกเข้าไปใน เนื้อของสัตว์ชนิดนั้นโปรตีนชนิดนั้นนะครับทำให้เรา cooking ออกมาแล้วอาหารข้างในนั้นยังมีรสชาติอยู่นะครับถ้าเรามีเวลาสั้นๆน้อยๆเรามีเวลาเตรียมตัวน้อยเราอาจจะใช้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแต่เราต้องเพิ่มเกลือลงไปในนั้น เทคนิคนี้เนี่ยเป็นเทคนิคแบบเปียกนะครับแต่ถ้าเป็นแบบแห้งเราจะเรียกว่าเคียวนะครับเป็นเทคนิคเหมือนการถนอมอาหารที่เราเอาไป ใส่เกลือเยอะๆเช่นการทำปลาเค็มอันนี้ก็จะทำได้เหมือนกันนะครับเอาเกลือโรยหนาๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอกไก่เป็นปลาหรือว่าเป็น เป็นหมูนะครับแล้วก็ทิ้งเอาไว้ในตู้เย็นนะครับสิบห้าหรือยี่สิบนาทีได้เหมือนกันแล้วก็มาล้างออกหลังจากนั้นเราก็จะเอามาปรุงอาหารหรือประกอบอาหารนะครับแต่โดยส่วนตัวผมชอบแบบบลายเนื่องจากเวลาที่เราทำให้น้ำเนี่ยเค็มแล้วโปรตีนที่ลงไปแช่นะครับก็จะได้ซึมความเค็มเข้าไปได้ทั่วถึงนะครับงั้นก่อนที่เราจะไปประกอบอาหารเราเพียงแค่โรยเกลือกับพริกไทยเล็กน้อยนะครับด้านนอกนะครับเวลาทอดก็จะได้มีรสชาติด้านนอกด้วยส่วนข้างในก็จะถูกดูดซึมไปด้วยเกลือเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเป็นเทคนิคง่ายๆในการทำให้โปรตีนชิ้นนั้นนะครับมีรสชาติข้างในวันนี้ผมใช้อกไก่ค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นผมจะทำข้ามคืนมา ผมใช้เกลือสองช้อนโต๊ะ กับน้ำหนึ่งลิตรนะครับสำหรับเนื้อสัตว์ประมาณหนึ่งกิโลนะครับเสร็จแล้วครับสำหรับเทคนิคในการหมักไก่นะครับหรือปรุงไก่โปรตีนเพื่อให้มีรสชาติด้านในนะครับ